สวัสดีค่ะนะคะหมอฟ้าพยากรณ์นะคะวันนี้เราก็จะมาทำนายนะคะดวงชะตานะคะประจำสัปดาห์นะคะเริ่มตั้งแต่นะเริ่มวันนี้เนาะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะยี่สิบห้าถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะดวงประจำสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ มารับฟังกันนะคะสำหรับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะ เริ่มต้นสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ดวงชะตาประจำสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกันนะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะดวงชะตาของคุณได้ไพ่อะไรใบแรกนะคะหมายถึงความสวยความงามนะคะได้ไพ่เจ็ดถ้วยมีแนวออกจะได้ในเรื่องของการเสริมสวยนะคะเปลี่ยนรูปร่างตัวเองนะคะเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับอัญมณีหรือของมีค่าอยู่ในช่วงของการอยากช้อปปิ้งอยากจะหาสิ่งดีๆมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็มีแผนในเรื่องของการวางแนวทางในเรื่องของธุรกิจหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันด้วยนะคะใบต่อมานะคะอ่าสี่ถ้วยค่ะแต่ไอสิ่งที่เราคาดหวังนะคะหรือแผนที่เราวางไว้นะคะมันมักจะไม่ค่อยตรงตามความปรารถนาของเราสักเท่าไหร่นะคะมีเรื่องของอารมณ์น้อยต้องเลือกต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคือแบบว่าอยากจะได้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะคะใบต่อมาค่ะนะคะ The World ก็คือความสวยความงามเกิดขึ้นแล้วนะคะเจ็ดถ้วยสี่ถ้วยอาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคุณในครั้งนี้ทำให้รูปร่างหน้าตาคุณสวยขึ้นนะคะอยากจะมีเรื่องของการศัลยกรรมนะคะหรือการจะเสริมสวยเปลี่ยนแปลงตัวเองตัดผมใหม่นะคะสักคิ้วใหม่หรือทาปากใหม่นะคะหรือเปลี่ยนในแนวบุคลิกภาพของตัวเองในเรื่องของการแต่งตัวก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาและต่างประเทศนะคะความรักใครที่ยังเลือกและตัดสินใจอยู่นะเพราะว่ามีตัวเลือกเยอะในเรื่องของความรักนะคะก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะโดยที่ไม่ต้องมีวิธีรีตองนะคะคบหาดูใจกันได้เลยนะคะหรือมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งนะคะใบต่อมาค่ะ Chariot นะคะแต่เรื่องของการเดินทางมีโอกาสได้เดินทางด้วยนะคะแฟนของเราอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรือไปไปมาๆนะคะในเรื่องของความรักนะคะใบต่อมาค่ะห้าเหรียญแต่การเงินช่วงนี้มีเรื่องของรายจ่ายที่ต้องใช้จ่ายเยอะนะคะอย่างที่บอกแล้วเจ็ดถ้วยแผนเยอะรายจ่ายมันก็มีมาเยอะด้วยเช่นกันอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจในเรื่องของภาระและหนี้สินนะคะใบต่อมาค่ะเดทนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะจบจากสิ่งนี้แล้วเริ่มต้นสิ่งหนึ่งใหม่นะคะคนที่เกิดวันจันทร์มีแนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะในเรื่องของความสวยความงามของตกแต่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะอ่ามันจะเป็นการแก้เคล็ดของเราในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการสูญเสียที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของการงานค่ะมีโอกาสในเรื่องของ การทำงานนะคะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะจากบริษัทต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรืองานของเราอาจจะต้องเป็นงานครีเอทีฟงานออกแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้จินตนาการการใช้จินตนาการของตัวเองในเรื่องของการลงมือทำในเรื่องของการงานนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะไพ่เหรียญไม่ขึ้นนะคะแต่ขึ้นไพ่เหรียญในเรื่องของหนี้สินก็ช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องของหนี้สินและภาระความรับผิดชอบอยู่เยอะพอสมควรเกี่ยวกับของเสียของซ่อมของตกแต่งหรือการอยากจะได้ของใหม่ๆเข้ามาภายในบ้านนะคะก็เป็นรายจ่ายทั้งนั้นนะคะ ความรักนะคะความรักใครที่มีอาการน้อยน้อยใจความรักด้วยความคิดมากคิดเยอะมากเกินไปนะคะแต่ความสัมพันธ์ของเรายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะอย่าคิดเยอะมากเกินไปอย่าน้อยมากเกินไปอย่าเรื่องเยอะมากเกินไปมันทำให้ความรักของเราอาจจะต้องมีความอดทนเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ผ่านในเรื่องของความรักในช่วงนี้ไปได้ด้วยนะคะสิ่งที่ควรให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของของเสียของซ่อมของหายนะคะหรือต้องมีการซ่อมปรับปรุงใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับสิ่งของพวกนี้นะคะอย่างอื่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศทำงานร่วมกับต่างชาติต่างภาษาถือว่าเป็นงานที่ดีแต่อาจจะมีต้นทุนสูงนะคะประหยัดรายจ่ายสักนิดนึงนะคะคิดต้นคิดคำนวณต้นทุนให้ดีเพื่อลดรายจ่ายและภาระของเราในช่วงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะใครที่เกิดวันอังคารนะคะดวงประจำสัปดาห์นี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะดวงประจำสัปดาห์ คนที่เกิดวันอังคารนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์กลวิธีในการใช้ชีวิตนะคะเรียกได้ว่าปัญหาเข้ามาในช่วงนี้มีอาการ หลบหลีกนะคะรายรับรายจ่ายอยู่ในช่วงของการหยิบจับ รับซ้ายจ่ายขวานะคะทำในเรื่องของการงานกิจการต่างๆต้องมีเล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์กลวิธีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ judgment เรื่องที่มันจะเกิดเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้นนะคะก็ต้องมีไหวพริบสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันอังคารการงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งกันในเรื่องของบุคคลความคิดทัศนคติไม่ค่อยตรงกันกับเรื่องของลักษณะของการงานนะคะบุตรบริวารนะคะนำเรื่องดีๆมาให้นะคะมีข่าวดีมีเรื่องของโรคเกียรติยศของขวัญของมีค่าของกำนันเงินยังถือว่าคล่องมืออยู่นั่นเองนะคะใบต่อมาค่ะอารมณ์น้อยอารมณ์น้อยใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็มีด้วยนะคะลูกเป็นปัจจัยหลักของเรานะคะหรือลูกเป็นสิ่งสำคัญของเราช่วงนี้นะคะคนที่เกิดวันอังคารทำอาหารการกินบ่อยนิดนึงนะคะเพื่อให้ลูกนะคะมีความสุขในอยู่บ้านนะคะเพราะไพ่ Empress ก็คือไพ่แม่อุดมสมบูรณ์น้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะคะทำอาหารบ่อยนิดนึงนะคะ Tower ก็ระมัดระวังในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะอาอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยหรือของใช้ไฟฟ้าเสียหายผุพังนะคะก็ กลยุทธ์กลวิธีนิดนึงนะคะปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายหรือทาสีบ้านใหม่หรือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนวอลเปเปอร์ก็ได้นะคะเพื่อทำให้การแก้เคล็ดในเรื่องของปัญหาในบ้านที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันได้ด้วยนะคะก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะคะใครที่ทำธุรกิจสีเทานะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอการโดนจับได้นะคะแล้วก็มีโอกาสถึงขั้น มีปากเสียงกันขึ้นลงขึ้นศาลได้ด้วยในเรื่องของธุรกิจสีเทาควรระมัดระวังนะคะอย่าเพิ่งลงมือทำหรืออย่าเพิ่งทำอะไรลักษณะนี้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะโดยสรุปนะคะในเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของการงานที่เราทำอยู่นะคะในเรื่องของการเงินค่ะเงินยังคล่องอยู่ถือว่าได้เงินติดมือแต่ก็ต้องมีเรื่องของสูญเสียในเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ดีนะคะในเรื่องของการเงินความรักค่ะความรักช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของชุกกิ๊กบุคคลที่สามนะคะช่วงนี้รักแฟนเป็นพิเศษนะคะดูแลเอาใจใส่แฟนออกหน้าออกตามากเกินไปไหมนะคะหรือเรียกได้ว่ากลัวแฟนจะมีคนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะจ้องจับผิดอยู่ตลอดเวลาก็ควรระมัดระวังเหตุนี้นะเพราะ ว่าเอ่อยังไงแฟนเราก็รักเราคนเดียวอยู่แล้วและไพ่ Empress คือไพ่เมียหลวงนะเทิดทูนเรานะคะแต่ถ้าเรารู้มากเกินไปนะคะบางอย่างก็อาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนภายในบ้านด้วยการจ้องจับผิดกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังในเรื่องของการหกล้มการลื่นล้มนะคะน่องหน้าแข้งนะคะหัวเข่าอาจจะมีปัญหาหรือบาดแผลเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะเป็นเช่นไรบ้างนะ คนที่เกิดวันพุธนะคะดวงประจำสัปดาห์นี้ไพ่ที่คุณได้นะไพ่พระสังฆราชขึ้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ในช่วงของความสงบนิ่งนะคะอยู่กับที่นะคะการเข้าวัดทำบุญหรืออยู่ในช่วงที่แบบว่าโลกส่วนตัวของตัวเองไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะแต่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณอยู่บ่อยๆนะคะถ้าใครมีแฟนมีคนรักนะคะช่วงนี้อาจจะได้เจอแฟนที่อายุต่างกันนะคะหรือมีอายุมากกว่ามีคุณวุฒิที่มีคุณภาวะมากกว่าด้วยนะคะแปดถ้วยนะคะแต่แฟนของเราอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรือคนที่อยู่ไกลกันไม่ได้ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักอาจจะต้องใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีการออนไลน์โซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกันนะคะสิบดาบควรระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของคำพูดคำจาทัศนคติไม่ค่อยตรงกันความไกลกันแล้วยังมีโอกาสที่ในเรื่องของความรักทะเลาะปากเสียงกันด้วยความห่างเหินกันด้วยนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะบ้านที่อยู่อาศัยของตัวเราเองนะคะจะได้ในเรื่องของโชคลาภนะคะเงินทองนะคะอย่าลืมซื้อบ้านเลขที่คนตายนะคะใครที่เกิดวันอะไรหรือใครที่เอ่อเขาเรียกไงความเป็นความตายที่เกิดขึ้นนะคะมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากอายุคนตายหรือบ้านเลขที่คนตายได้ด้วยนะคะโดยสรุปนะคะคนที่เกิดวันพุธนะคะมีโอกาสได้เดินทางไหว้พระทำบุญให้งานอวมงคลหรืองานศพนะคะในเรื่องของความรักอาจจะอยู่ในช่วงของโสดสนิทนะคะหรือถ้ามีคนรักก็คนความรักคนรักของเราก็อยู่ต่างแดนต่างชาติต่างภาษาและอยู่ไกลกันนั่นเองมีความเหงา มีความคิดถึงเปล่าเปลี่ยวเดียวดายในเรื่องของความรักสักนิดนึงความรักมักจะเจออายุต่างกันนะคะรักต่างวัยนะคะคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าด้วยเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะจะได้รับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมีข้อมูลดีๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานยิ่งเป็นในเรื่องของการหาข้อมูลจากโซเชียลออนไลน์นะคะจะทำให้คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวทางในเรื่องของการดำเนินงานได้เป็นอย่างดีนะคะมีโชคลาภแบบฟลุกๆนะคะจากสถานที่นะคะบ้านที่อยู่อาศัยของคนตายด้วยนะคะในเรื่องของสิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือสองดาบกับสิบดาบอาจจะมีการถอนฟันปวดฟันการผ่าตัดอาจเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความรักก็บอกแล้วเนาะนะคะใครมีความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะมีโอกาสเจอรักต่างวัยนะคะความรักหรือการพูดจาเจรจากันก็อยู่ในช่วงของการพูดคุยทางโซเชียลและออนไลน์นะคะระมัดระวังคำพูดให้ดีด้วยนะคะพูดมากเกินไปมักจะเกิดทุกขลาภนะคะมีปัญหาทะเลาะกันกับคนในบ้านจากคำพูดเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะสองดาบสิบดาบนะคะระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่าตัดหรือการผ่าฟันคุดการถอนฟันก็อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้การหาหมอการเข้าวัดการทำบุญคนวันพุธมีโอกาสเจอนะคะต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะราชาไม้มีแผนการมีความคิดในเรื่องของการงานมีไฟแรงนะคะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานถ้ามีปัญหาเรื่องของการงานให้ใช้ระยะเวลาในการแก้ไขสักนิดนึงนะคะแต่ดูแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนในไพ่เดอะซันเข้ามาด้วยนะคะเก้าถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวความดันไขมันในเส้นเลือดนิดนึงนะเพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอาจจะไม่ค่อยได้หลับได้นอนสักเท่าไหร่นะคะนอนดึกนะคะอาหารการกินนะคะกินเขาเรียกว่าไงกินดึกนะคะทำงานเสร็จดึกนะคะด้วยความภาระความรับผิดชอบมันเยอะช่วงนี้ขยันหาเงินนะคะงกเงินเป็นพิเศษนะคะโดยสรุปนะคะในเรื่องของการงานการงานดีนะคะมีโอกาสในเรื่องของการวางแผนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องของการงานประสบความสำเร็จดีในเรื่องของงานความรับผิดชอบหนักนะคะงานปริมาณมากงานเกี่ยวกับการสต็อกของช่วงนี้โดดเด่นนะคะในเรื่องของการเงินค่ะไพ่สี่เหรียญขยันนะคะเก็บเงินเก็บทองอยู่ช่วงของการประหยัดเงินเต็มที่ในเรื่องของการเงินนะคะงานเงินความรักความรักอาจจะได้เจอรักที่อายุต่างวัยกันแต่เป็นลักษณะที่อายุอ่อนกว่านะคะในเรื่องของความรักแต่ก็ควรดูให้ดีนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็มีความเจ้าชู้อาจจะไม่ได้คบคนเดียวในช่วงนี้นะคะความรักซ้อนอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะสุขภาพควรระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินน้ำหนักตัวมากเกินไปอาจจะมีอาการปวดข้อปวดเข่ายกของหนักไม่ค่อยไหวนะคะก็อย่าพยายามยกแล้วกันนะคะต้นคอบ่าไหล่หลังคุณอาจจะมีอาการปวดเมื่อยนะคะนี่เป็นในเรื่องของข้อเข่านะคะนั่งนานเกินไปลุกนั่งอาจจะมีอาการอดโอยได้บ้างนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะโอเคต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะไพ่ที่คุณได้โหเก้าดาบมีความเครียดความกังวลใจนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะมีปัญหาในเรื่องของการงานหรือความรักอะไรอยู่หรือเปล่านะคะช่วงนี้ก็ควรให้ระมัดระวังนอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะปวดหัวไมเกรนถามหาสายตาผ้ามัวอาจเกิดขึ้นได้นะคะสี่ดาบนะคะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในบ้านคนในครอบครัวหรือเปล่าหรือตัวคุณเองอยากหยุดอยากพักผ่อนอยากลาพักร้อนหรือในช่วงของการว่างงานการตกงานอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะถ้าสัปดาห์นี้อยากจะหางานนะคะหางานใหม่เริ่มต้นในเรื่องของการงานก็ประสบความสำเร็จนะคะเจ็ดไม้แข่งขันประมืองานได้นะคะเด็กถ้วยก็คือข่าวดีนะคะกัลยาณมิตรเส้นสัมผัสรางสังหรณ์คุณก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะราชาดาบความรับผิดชอบครอบครัวมากขึ้นนะคะจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยนะคะแต่ก็มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะหนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะราชาถ้วยได้เจอคนอุปถัมภ์นะคะก็มีดวงของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเครียดอยู่กังวลใจอยู่อย่าเพิ่งเครียดนะคะอนาคตข้างหน้าของคุณมีโอกาสได้งานดีๆนะคะ ที่อยู่ที่ทำงานใหม่นะคะที่ดีแล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะมีบริวารที่ดีคอยหนุนหลังคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะโดยสรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะมีการเครียดปวดหัวไมเกรนในเรื่องของการงานด้วยหรือเปล่านะคะสุขภาพตอนนี้อาจจะมีเรื่องการป่วยการหยุดการลาพักฟื้นการอยู่ในช่วงของการพักฟื้นดูแลตัวเองนะคะก็ ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความกดดันในเรื่องในเรื่องของการผ่าตัดช่องท้องมดลูกซีสต์ก็ควรระมัดระวังนะคะการงานนะคะการงานเจ็ดไม้ขึ้นนะคะสัปดาห์นี้หรือในช่วงของวันพุธนะคะถ้าจะสมัครงานหางานก็มีโอกาสได้งานด้วยเช่นกันนะคะบุตรบริวารดีนะคะตัวเราเองอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยมีความเข้มแข็งนิดนึงนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีมาเริ่มต้นในทางที่มันดีขึ้นจะได้รับเจอคนอุปถัมภ์โดยสรุปนะคะในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันศุกร์นะคะมีดวงของการสมัครงานได้นะคะสมัครงานได้มีเรื่องของการแข่งขันในการงานสูงแต่ประสบความสำเร็จดีเรื่องของการงานค่ะการเงินนะคะช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการงานหรือบ้านที่อยู่อาศัยของตัวเราเองเพราะฉะนั้นก็มีรายจ่ายเข้ามาเนาะการเงินการงานส่วนเรื่องของความรักนะคะความรักก็มีความสุขดีนะคะแต่มันมีเก้าดาบกับสี่ดาบด้วยควรระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะหยุดนิ่งหยุดชะงักกันไปก็หันมาคุยกันนะคะเติมความหวานให้กันนิดนึงแล้วความรักของคุณก็จะกลับมาเริ่มต้นได้ดีด้วยเช่นกันนะคะสุขภาพนะคะก็นะคะอาหารการกินนะคะความดันไขมันในเส้นเลือดดูแลให้ดีนะคะควบคุมอาหารน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นทำให้ความดันของคุณขึ้นนะคะสุขภาพเกี่ยวกับเส้นเลือดอาจจะมีปัญหาได้ด้วยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงประจำสัปดาห์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนกลุ่มใหญ่ๆนะคะแต่งานของเราอาจจะเป็นงานของการเร่งรีบนะคะใครค้าขายอาหารอยู่ก็ถือว่ามีลูกค้าดีต้องอาจจะเดลิเวอรี่นะคะนำเข้าส่งออกหรือเขาเรียกว่าไงมีบริการรับส่งในเรื่องของอาหารการกินได้เป็นอย่างดีนะคะทำธุรกิจช่องทางของตัวเราเองอาจจะมีหาช่องทางหลายๆทางเพื่อในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันเสาร์นะคะมีรายได้จากหลายๆทางนะคะและยิ่งทำยิ่งได้ด้วยเช่นกันนะคะหนึ่งไม้การเริ่มต้นในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันเลยด้วยนะคะแล้วก็เจ็ดดาบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีไหวพริบดีเอาตัวรอดได้ในเรื่องของการงานที่จะเริ่มต้นนะคะหาเงินได้เก่งนะคะยิ่งทำยิ่งได้รายได้ยิ่งมากขึ้นนะคะโดยสรุปนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะมีในเรื่องของการงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จในช่วงนี้หาช่องหาหลายช่องทางหาหลายๆวิธีการในเรื่องของการหาเงินนะคะแล้วคุณก็สามารถทำได้ด้วยนะคะไม่ได้มีรายได้จากช่องทางเดียวนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะรายได้มากกว่าสองช่องทางขึ้นไปยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งขยันยิ่งขยันยิ่งได้เยอะด้วยเช่นกันยิ่งเป็นงานที่แบบว่าเร่งๆรีบๆนะคะจบในคอร์สเดียวจบในวันเดียวนะคะจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเรื่องของการงานนะคะการเงินก็บอกแล้วนะคะยิ่งทำยิ่งได้รายได้ยิ่งเพิ่มขึ้นจากความสามารถน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเองนะคะการงานการเงินส่วนเรื่องของความรักก็ระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนคู่ซ้อนนะเพราะคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีเรื่องของการเจรจาพบปะกับบุคคลอยู่บ่อยๆนะคะทำให้คนอื่นอาจจะมาชอบพอเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ judgment เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันคาดคิดในเรื่องของความรักก็ระมัดระวังในเรื่องของชู้กิ๊กบุคคลที่สามอาจจะเข้ามานะคะอ่าการงานการเงินความรักสุขภาพล่ะสุขภาพก็ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะน้ำหนักตัวอาจจะมากเกินไปทานอาหารนอกบ้านมากเกินไปนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวลุกๆนั่งๆเงยๆอาจจะมีอาการเจ็บข้อปวดข้อตามกระดูกนะคะต่อไปค่ะ ขึ้นเลยนะคะก็มีความสุขดีนะคะได้ไพ่จักรพรรดิดีนะคะราชินีถ้วยอยู่กับบ้านอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะรักลูกอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวนะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะแต่การเงินก็ยังได้รับเงินอยู่ตลอดเวลานะคะสามเหรียญคือรายได้ประจำนะคะเก้าเหรียญอีกนะคะเป็นคนที่น่าอิจฉาคนหนึ่งนะคะห้าดาบนะคะแต่เป็นคนที่แบบเอาใจใจตัวเองอาจจะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้นะคะคนอิจฉาริษยา แต่ถ้าเราแบบว่าเออเอาน้ำนิ่งเข้ารูปนะคะหรือเอาน้ำนิ่งเข้าราดกองไฟสักนิดนึงนะคะมันก็จะไม่เกิดปัญหาบานปลายได้ด้วยก็ควรระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนการทะเลาะเบาะแว้งหงุดหงิดนะคะมีคนอิจฉามีศัตรูเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะสรุปนะในเรื่องของการงานค่ะได้ไพ่จักรพรรดินี้ก็คือการงานดีอยู่แบบผู้บริหารนะคะการงานดีอุดมสมบูรณ์นะคะยังมีรายได้ดีก็ระมัดระวังในเรื่องของบุตรบริวารของตัวเราเองนะคะอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะหรือมีข้อข้อขัดเขาเรียกว่ามีความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของความการคิดเห็นในเรื่องของการทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันก็ระมัดระวังในเรื่องของอาจจะมีปัญหากับบุตรบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะการเงินค่ะยิ่งทำยิ่งได้มีความสุขสบายนะคะค่าในหน้าการติดต่อการขายที่นะคะจะประสบความสำเร็จได้ดีในเรื่องของการเงินจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะในช่วงนี้ยิ่งเป็นเรื่องของเงินจากในหน้าจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากนะคะส่วนเรื่องของความรักค่ะแฟนคนรักอ่าเขาเรียกว่าไงยกย่องเราออกหน้าออกตาได้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะกับไพ่จักรพรรดิดีก็มีความรักที่ดีนะคะอ่าสุขภาพล่ะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอารมณ์นะคะความหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจของตัวเราเองเท่านั้นนะคะโอเคนี่ก็จบแล้วนะจ๊ะสำหรับการเช็คดวงประจำสัปดาห์กับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะฝากด้วยนะคะอาจารย์หมอฟ้าพยากรณ์รับในเรื่องของการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะจัดหาเบอร์มือถือให้ตรงกับดวงชะตาแล้วก็สอนด้วยค่ะอยากจะมีรายได้นะคะอยากจะมีรายได้พิเศษนะคะหรืออยากจะเป็นอาชีพประจำของเราเลยก็ได้ช่วยเล่นเช่นกันนะคะกับอาชีพการพยากรณ์นะคะแล้วก็การจัดหาเบอร์มงคลสามารถทำเป็นอาชีพได้ใครอยากมีความรู้ทักษะในด้านนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะอาจารย์หมอฟ้าพยากรณ์วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ